พบกันดูนะครับกับช่อง No Name Plus Car Banana ให้เรื่องรถเป็นเรื่องกล้วยๆครับ สวัสดีพี่ๆเพื่อนสมาชิกทุกท่านนะครับผม วันนี้ดุกมากับ C Coupe มันแต่งมาทั้งคัน เพราะฉะนั้นคันนี้เหมาะสำหรับคนไม่ชอบรถเดิม คันนี้เป็น C180 Coupe AMG นะครับ รถปี 2012 เลขไมล์170,000แต่งเต็มคันแบบนี้ มาพร้อมกับราคาสุดพิเศษ 729,000 ครับผม 729,000 ได้เบนซ์สปอร์ตคูเป้แต่งเสร็จแล้วด้วยไปชมกันเลยดีกว่าครับ
ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ช่อง No Name และคาบานาน่าฝากกดหน่อยนะครับ ฝากกดหน่อยนะครับ กดหน่อยนะครับ กดเลยครับพี่ พี่ยังไม่ได้กดเลย กดเลย
ยังเป็นรถที่ความต้องการสูงเนาะ เพราะว่าราคามันไม่แรงแล้วได้ขับเบนซ์สปอร์ตแล้วอะ่ะ นี่คันนี้ก็นี่เลย ตัวถังนะครับ สวยๆนะ มีเก็บสีมาบ้าง แต่ไม่มีอุบัติเหตุหนักนะครับ เครื่องยนต์แห้งๆนะฮะ ถึงแม้ว่าเลขไมล์จะเยอะ แต่เจ้าของเดิมดูแลดีนะครับ มีค้ำโช้คมาให้ด้วย เจ้า C180 คันนี้เนี่ยก็มาพร้อมกับเครื่องเบนซิน 1,800 เทอร์โบนะครับ เกียร์ออโต้ 7 สปีดนะ แรงม้าสูงสุด 156 แรงม้าไม่เยอะ ทรงสปอร์ต ก็เลยขับสนุกแล้วก็ประหยัดน้ำมันมาก ๆสำหรับคันนี้ 10 กว่ากิโลเมตรลิตร มีให้เห็นสบาย ๆ นะ เดี๋ยวไปดูของแต่งรอบคันกันเลยครับ เราเริ่มที่สภาพสีก่อน สภาพสีคันนี้ก็ตีให้ 80%แล้วกันนะครับ มันมีผ่านการทำสีมาบ้างเนาะนะฮะโคมไฟหน้าเป็นซีนอนโปรเจคเตอร์นะครับผมรวมไปถึงเป็นไฟออโต้ด้วย แล้วก็ daylight เป็นไฟเส้นอยู่ด้านล่างแล้ว กระจังหน้าแต่งทรง GT ครับนะเริ่มที่ชิ้นแรกนะครับ ถัดมาล้อของ Air Force ขอบ 19 มาพร้อมกับยาง 235 ยางได้เป็นยางปี 2021 นะ สภาพยางยังดีนะครับ ใช้ได้อีกระยะใหญ่ ๆ เลยนะครับ เท่ากันทั้ง 4 ล้อไซส์ 235 คาลิเปอร์ AMG นะครับ ก็แต่งดุแต่งโหดนะฮะ โอเค ไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างเรียบร้อย ด้านบนมี Panoramic Sunroof นะครับรถสวยๆ นะฮะ ไฟท้ายรมดำนะครับ ก็คิดว่าน่าจะติดฟิล์มไว้ diffuser หลังคาร์บอนนี่พร้อมท่อ Akrapovic นะครับ ก็เสียงทุ้มกำลังเพราะนะฮะ แล้วก็มีกล้องมองหลังให้ด้วย มาดูช่องเก็บของกันนะครับ ก็เห็น power amp นะครับผม แล้วก็ด้านล่างนะครับ ก็จะเป็นนี่ woofer คือเครื่องเสียงก็ทำมานะครับ เบาะหลังพับได้2ตอนนี่ก็ ตัวพับเบาะอยู่ตรงนี้นะฮะที่เก็บของใส่วูฟเฟอร์ไปแล้วก็ยังใส่กระเป๋าเดินทางได้สบายๆนะครับ เพียงพอสำหรับ2คนง่ายๆ นะครับก็จะเจอการตกแต่งด้วยหนังสีดำแล้วก็แถบอลูมิเนียมเนาะที่แผงประตูด้านข้าง ตรงนี้ก็จะเป็นสวิตช์ล็อกรถปลดล็อกต่างๆปรับกระจกนะครับผม เปิดฝาท้ายนะฮะ ที่สำคัญนี่เลย นี่พวงมาลัยเปลี่ยนมานะครับผมเปลี่ยนอัปเดตให้ใหม่ขึ้นเป็นพวงมาลัย AMG Carbon แล้วก็มี touchpad ตรงนี้ด้วยนะครับไว้ปรับหน้าจอเนาะ นี่ภายใน เบาะตัวนี้ก็จะเป็นเบาะ นะครับผ้าแล้วก็หนังนะฮะแล้วก็ปรับไฟฟ้าตรงนี้นะคือมันเป็นเบาะเซมินะครับ นะ ให้ดูสภาพเบาะสวยๆโอเค ไปสตาร์ทเครื่องกันครับกุญแจก็ยังเป็นทรง น้ำเต้าอยู่นะฮะล็อกรถปลดล็อกเปิดฝาท้ายนะครับก็ขออนุญาต สตาร์ทก่อน นี่ เสียงเครื่องเงียบๆนิ่มๆนะครับ เลขไมล์ 170,000นะครับผม แต่ที่อยากให้ดูเนี่ย คือพวงมาลัยนี่อันนี้ชอบส่วนตัวจริงๆนะครับทำมาได้ค่อนข้างสวยมากๆเลยนี่ลายคาร์บอนเนาะแล้วก็มี paddle shift นะแล้วต่อก้านมาให้แล้วด้วยก็คือเข้าง่ายนะครับ รวมไปถึงปุ่ม touchpad ตรงนี้นะครับนี่มันเลื่อนแล้วมันก็จะเปลี่ยนหน้าจอได้นะฮะเนี่ยเห็นไหม คือมันใช้งานได้จริงนะครับผม โอเค กระจกมองข้างมองหลังตัดแสงนะครับปกติอยู่แล้ว Sunroof ต้องลองเปิดให้ พี่ๆได้ชมกันนะครับ เราใช้งานได้ปกตินะครับ เอาไว้ใช้เปิดตอนแบบฝนเพิ่ง หยุดตกใหม่ๆหรือว่าหน้าหนาวเนี่ยเหมาะมากนะครับ แต่ว่าเนาะเป็นสปอร์ตคูเป้ออปชันนี้ก็จำเป็นพอสมควรก็จอก็เปลี่ยนเป็นจอ Android แล้วก็ทัชสกรีนเรียบร้อยแล้วนะครับผมในส่วนของวิทยุเดิมๆนะครับแต่ก็จิ้มเป็นจอทัชสกรีนเรียบร้อยเราก็ไม่ต้องสนใจตรงนี้ละแอร์แยก2โซนนะครับ แล้วก็มีฮีเตอร์เบาะมาให้ซ้ายขวา เกียร์ออโต้7 speed เนี่ยก็ทำแบบลายคาร์บอนมาทั้งหมดเลยนะครับ เพราะโหมดตรงนี้เนาะก็จะเป็นสปอร์ตนะ economic นะครับผมแล้วก็ manual นะฮะ ช่องเก็บของ ก็ เป็นช่องเก็บของเล็กๆนะใช้งานได้นะครับผมตามสไตล์รถสปอร์ต ช่องใส่แก้วน้ำนะครับ สภาพเบาะด้านซ้าย เกะหน้า นะครับ การขับขี่คันนี้นี่เราใช้คำว่ามันแต่งมา มันมีคันเร่งไฟฟ้ามันก็เลยปูดปาดด้วยแล้วพวงมาลัยก็ เบาสบาย ผู้หญิงน่าจะชอบเจ้าของเดิมก็เป็นผู้หญิงนะครับที่ขับเนี่ยเพราะดูกุญแจนี่ก็ฟรุ้งฟริ้งมาเชียวขับง่ายขับสบายคล่องตัวประหยัดน้ำมันขับสนุกได้ ในบางอารมณ์แต่ก็โอเคมันไม่ได้แรงแบบปูดปาดมากมัน156แรงม้าเนาะมันก็ในระดับหนึ่ง นะครับแต่ได้รถสวยๆแล้วคันนี้งั้นเดี๋ยวไปดูสภาพตรงที่นั่งด้านหลังกันต่อครับที่วางขาเนาะไม่ต้องห่วงเลยมีให้ประมาณ5เซน ลูกสูง172หนัก90ขาเกือบติด หัวเกือบชนนะครับ ก็คือ ไม่เหมาะสำหรับโดยสารสำหรับผู้ใหญ่ เด็กๆก็อาจจะบ่นได้มันก็แคบนิดนึงนะครับนั่งไปใกล้ๆโอเคแต่ไปไกลไม่ไหวนะฮะ จุดยืดเบาะเด็กมีให้2ตัวนะครับ แต่ก็มันก็ใส่ยากมากเลยนะสำหรับเบาะเด็กเนี่ย มีช่องวางแก้วน้ำให้นะครับมีช่องแอร์ด้านหลังให้ นั่งได้นิดหน่อยแล้วกันนะครับแต่หลักๆแล้ว2คนเถอะมันขับสบายเนาะอย่างที่ทุกบอกไปตอนนั่งเบาะหน้าแต่ที่สำคัญก็คือมันทำเสร็จแล้วมันแต่งแล้วแล้วราคามันแค่ 729,000 729 ได้ C Coupe โอ้โห เดี๋ยวนี้หลักแสนราคามันถูกกว่ารถ Civic อีกใครหาอยู่ก็ลองชมลองดูลองพิจารณาดูนะครับผมแต่ดูคิดว่าไม่น่าพลาดเดี๋ยวเราไปสรุปกันว่าเจ้า C180 Coupe คันนี้เหมาะกับใครบ้างครับ เรียบร้อยกันไปนะครับสำหรับสภาพภายนอกภายในนะครับแล้วก็ความสมบูรณ์ของเจ้า C Coupe คันนี้เนาะทวนกันก่อนได้ปี 2012 ครับ เลขไมล์ 170,000 นะครับผม แต่ง เต็มๆแบบนี้เลยท่อล้อเบรกภายในพวงมาลัยกระจังนะครับผมมีค้ำโช้คหน้าด้วยคันเร่งไฟฟ้าอีกต่างหากกับราคา 729,000 นะครับเครดิตดีจัดไฟแนนซ์ได้เต็มนะฮะมาดูกันดีกว่าว่ามันเหมาะกับใครบ้างแน่นอนสปอร์ตคูเป้นะครับไม่ต้องไปพูดถึงเรื่องการใช้งานในครอบครัวใหญ่ ใช้งาน2คนพอหรือเต็มที่มีลูกเล็กๆหรือผู้โดยสารนิดหน่อยนะครับแล้วก็เหมาะเป็นคันที่2ของบ้านนะครับก็คืออยากเอาคันเล็กออกไปกันจำนวนคนน้อยๆไปห้างไปออกงานหรือไปขับสนุกสนุกคันนี้ตอบโจทย์มากๆนะครับเพราะมันไม่ต้องแต่งอะไรแล้วแต่งเสร็จแล้วนะฮะสนใจยังไงติดต่อเข้ามาครับลิงก์ไลน์ด้านล่าง QR code ที่เราได้ขึ้นไว้หรือแน่นอนด่วนที่สุดโทรมาได้เลยน้องแจมรอรับสายนะครับราคานี้ก็ หายากนะครับกับสภาพนี้ด้วยนะครับคลิปหน้าจะเป็นรุ่นไหนยี่ห้ออะไรฝากติดตามกันนะครับแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งนะครับสองช่องของเรา No Name กับ Car Banana เพื่อที่จะได้ไม่พลาดรถสวยๆนะครับอีเวนต์ต่างๆแล้วก็ trick ในการซ่อมนะครับผมที่พวกเราเตรียมไว้ให้ฝากพี่ๆเพื่อนช่วยด้วยนะครับ No Name กับ Car Banana ขอตัวกันแล้วครับวันนี้พบกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ